สวัสดีค่ะชาว Socialcam วันนี้มาทักมาทาย พร้อมกับจัดบ้านนะคะ รกมากเลยจัสมิน ยังไง สวัสดีค่ะแล้ว จัสมิน สวัสดีค่ะกล้องแล้ว สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะแล้ว kiss kiss นี่ แล้วก็โยนอย่างนี้ให้มัมมี่เก็บ สวัสดีค่ะก่อนนะ สวัสดีค่ะจ้าแล้วจากสวยๆสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะแล้ว ค่ะสวยๆ ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวานไง จ้ะยิ้มหวานไง ยิ้มหวานจุ๊บจุ๊บก่อน บ๊ายบาย